แกทำกรรมอะไรไว้ล่ะ พีเจเป็นดาราหนุ่มหล่อชื่อดัง พักหลังๆมานี้เขาได้พบแต่เหตุการณ์แปลกประหลาด เช่นเขายืนส่องกระจกอยู่ แต่ในกระจกนั้นไม่ใช่ตัวของเขา แต่เป็นร่างของผีสาวชุดดำดูน่ากลัวมาก ในตอนที่เขานอนหลับก็มีผู้หญิงชุดดำมาปลุกให้ตื่น เธอตามติดเขาไปทุกที่ เขาเห็นนักแสดงหญิงกลายเป็นผีน่ากลัว ขนาดตอนที่เขาแสดงละครอยู่ นางเอกที่แสดงกับเขา ก็กลายเป็นผู้หญิงชุดดำที่แสนจะน่ากลัว เขารู้สึกหวาดกลัวและตกอยู่ในภวังค์ มารู้สึกตัวอีกทีก็เห็นผีสาวชุดดำลอยตัวอยู่เหนือพื้นและตัวเขากำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้น ผีสาวกำลังจ้องมองที่เขาอยู่ดวงตาของเธอแดงกล่ำดูน่ากลัวมาก เขาถามว่าเธอเป็นใครและต้องการอะไร ทำไมต้องมาตามหลอกหลอนเขาด้วย ผีสาวตะคอกกลับเสียงดังลั่นว่า แกทำกรรมอะไรไว้ล่ะจำไม่ได้หรอ ชายหนุ่มหวาดกลัวมาก แต่เขาก็ยังจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักเธอที่ไหน จนเธอต้องเฉลยตัวตนของเธอให้เขาได้รู้ ว่าเธอนั้นคือแฟนคลับที่เคยชื่นชอบเขามาก และตามไปดูเขาตามงานอีเวนต์อยู่บ่อยๆ จนวันหนึ่งชายหนุ่มได้ขอยืมเงินจากเหล่าแฟนคลับ เพราะเขานั้นติดการพนันอย่างหนักจนขัดสนเรื่องเงิน เขาขอยืมเงินจากเธอไปด้วยจำนวนหลายแสนบาท แต่หลังจากที่เขาได้เงินไปแล้ว เขาก็บล็อกเธอทุกช่องทางและไม่ยอมคืนเงิน เมื่อเธอพยายามไปตามทวงเงินจากเขาในสถานที่ต่างๆ เขากลับปฏิเสธ และให้ร้ายว่าเธอเป็นซาแซงที่คอยมาตามติดเขา และสร้างเรื่องว่าเขานั้นยืมเงินจากเธอ ทำให้เธอโดนสังคมประณาม และเหล่าแฟนคลับคนอื่นๆ ก็รุมด่าทอเธออย่างรุนแรง บางคนถึงกับตามไปราวีเธอถึงที่บ้านและที่ทำงาน หญิงสาวทนไม่ไหวและได้ฆ่าตัวตาย เธอจึงกลายมาเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนเขา เขาหวาดกลัวมากจึงพูดขอโทษเธอ แต่ผีสาวประกาศกร้าวว่าเธอไม่ให้อภัย และจะตามหลอกหลอนเขาตลอดไป นับจากนั้น ไม่ว่ายามหลับ หรือยามตื่น ผีสาวยังตามหลอกหลอนเขาเช่นเดิม